ขายเป็นนายหน้าให้แฟนนู่นนี่นั่นพี่เชื่อว่าเมย์ต้องเจอคำพวกนี้มาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ มีอยู่แล้วค่ะพี่
อ่ะเราเจออะไรมาบ้างอ่ะ
สิ่งที่เจอเหรออ้าวถ้าเอายอมรับเลยนะคะคือเริ่มแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจพระตั้งแต่แรกจริงๆ
อืม อ่า อืม
อันนั้นเราก็ยอมรับ
อืม ครับ
แต่เพราะว่าพอได้มาปล่อยพระแล้วเนี่ยเราก็เลยเกิดความสนใจใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มันก็มีนะ อย่างเช่นแบบว่า
อืม
คืออาจจะเคยเจอแบบสมมตินะคะ
ครับ
เอ่อ ปล่อยพระมาเนี่ย เราขายออนไลน์ใช่ไหมโพสต์
อืม
Facebook
อืม
อันนี้พระใครอ่ะ อ่าอย่างเงี้ยนี่พระใคร
อืม อืม
คือตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นพระพี่ชัยจริงๆนะ
ครับ
เราก็ไม่ได้อะไร
ครับ
แต่ว่าตอนที่เราแบบเรามีการเช่าพระเองแล้วเนี่ยสิ
เออเออเราเก่งแล้วเนี่ยอ่ะ
เราเริ่มที่จะได้แล้วอะ คือบางคนเขายังไม่เชื่อแต่เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้
อืม
เราพยายามอย่ามองว่ามันเป็นอุปสรรค
อืม
เราก็ทำของเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยใครจะมองยังไง
ครับ อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจใช่ไหมคะพี่
ครับครับ
ยิ่ง ยิ่งเขาว่าเรามาเนี่ย ยิ่งดีซะอีกนะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาได้
อืม อ่า